นี่ถือว่าเป็นประเด็นที่กำลังถูกจับตานะครับในสถานการณ์ที่ผู้คนโดยทั่วไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ แปดเก้า จังหวัดภาคใต้กำลังเดือดร้อนจากมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น ถ้าพรรคเพื่อไทยขยับหรือยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ สิ่งที่แกนนำในพรรคเพื่อภูมิใจไทยเขาท้าทายมาโดยตลอดครับยื่นมาปั๊บเรายุบสภาทันที นี่ผลในเชิงลบจะตามมากับพรรคเพื่อไทยอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนที่กำลังรอรับการช่วยเหลือเยียวยาจากจากทางรัฐบาลครับก็จะเกิดความรู้สึกในอีกมุมหนึ่งเกิดขึ้นทันทีนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าความจริงพรรคเพื่อไทยเนี่ยเงื้อง่ามาสองเดือนแล้วนะครับ สำหรับเรื่องที่บอกว่าจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต่จนแล้วจนรอดครับกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ ทั้งหัวหน้าพรรคทั้งเลขาธิการพรรคเนี่ยพูดตรงกันครับบอกว่าอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลและประเด็นที่จะยื่นอภิปรายครับ นั่นเท่ากับว่ายังไม่ได้คืบหน้าไปถึงไหนครับ ท่ามกลางการท้าทายของแกนนำในรัฐบาลและภูมิใจไทยครับบอกว่า ยื่นมาปั๊บเรายุบสภาทันทีครับ เหตุผลสำคัญนะครับที่ทางตัวหัวหน้าพรรคคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และเลขาธิการพรรคคุณประเสริฐจันทรรวงทอง อธิบายเมื่อวานนี้ครับ บอกว่าช่วงจังหวะเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะมาพูดหรือเป็นเรื่องการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เพราะสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เรื่องผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ ผู้คนกำลังเดือดร้อนกำลังรอรับมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยานะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองคนพูดตรงกันบอกว่าต้องให้น้ำหนักกับการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมก่อน และต้องให้เวลากับทางรัฐบาลนะครับในการที่จะเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่ก็ไม่วายที่จะยืนยันนะครับว่ากระบวนการในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลของพรรคของของฝ่ายค้านเนี่ยยังคงอยู่นะครับไม่ได้หยุดนิ่งไปด้วย ยังติดตามการทำงานของรัฐบาล รวมไปจนกระทั่งถึงติดตามดูเรื่องการบริหารการจัดการครับผลกระทบจากน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ตอนนี้กำลังรวบรวมประเด็นทั้งหมดอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าจะยังไม่ยื่นในช่วงนี้ ซึ่งความจริงประเด็นที่ชัดเจนเมื่อวานนี้ก็ถือได้ว่านี่คือความเหมาะสมอย่างยิ่งในสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ เพราะด้วยสถานการณ์ก็ดีด้วยด้วยความเดือดร้อนของประชาชนโดยทั่วไปก็ดีครับจากมหาอุทกภัยน้ำท่วมครับ ตอนนี้ มาตรการในการเยียวยาฟื้นฟูครับ การหามาตรการที่มาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนถือเป็นเรื่องจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะก็ทราบกันดีนะครับว่าถ้ามีการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ แกนนำในรัฐบาลตั้งแต่คุณอนุทินชาญวีรกูลท่านพูดก่อนหน้านี้นะครับ หรือล่าสุดเนี่ยคุณโสภณ สารัมครับรองนายกนี่มาแรงแซงโค้งครับพูดเสียงดังฟังชัดนะครับถ้ายื่นอภิปรายมาพวกเราจะยุบสภาครับ นี่ครับ นี่แหละมันกลายเป็นสิ่งที่หลายคนนั้น มองว่าถ้ามันเกิดขึ้น ปฏิเสธไม่ได้ครับจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ถ้ายื่นมารัฐบาลยุบสภาครับ นี่มันจะทำให้การช่วยเหลือนั้นมันสะดุดไม่ลื่นไหลอย่างที่ควรจะเป็น ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานที่ทุกคนกำลังรอความช่วยเหลือรอความชัดเจนอยู่ เพราะถ้ามีการยุบสภาครับก็จะกลายเป็นรัฐบาลรักษาการครับ รัฐบาลรักษาการจะมีอำนาจมีบทบาทค่อนข้างจำกัดอย่างยิ่งครับตั้งแต่เรื่องงบประมาณตั้งแต่เรื่องของโครงการหรือแม้แต่เรื่องการบริหารบุคลากรครับ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตกับทางกกต.ก่อนนะครับ ถ้ากกต.ไม่เห็นด้วยก็ทำไม่ได้ครับ มันจึงนำไปสู่วาทกรรมของคุณจุลพันธ์เมื่อวานนี้ออกโรงมาพูดนะครับบอกว่าการยื่นซักฟอกเนี่ยก็เป็นการตรวจสอบรัฐบาล ถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านยื่น รัฐบาลก็มีหน้าที่ในการตอบคำถามในสภาเท่านั้น ไม่ควรที่จะมีการชิงยุบสภาหนีการอภิปราย นี่คือคำพูดประโยคหนึ่งของคุณจุลพันธ์เมื่อวานนี้ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับที่แกนนำของพรรคเพื่อไทยมักจะอ้างถึงมาโดยตลอด ก็คือถ้า มีเรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล มันจะส่งผลไปถึงประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญครับ เพราะตอนนี้ กำลังจะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญครับ เพื่อจะพิจารณา การแก้รัฐธรรมนูญในวาระที่สองครับ ก่อนที่จะมีการเปิดสภาสมัยสามัญวันที่สิบสองธันวาคม ถ้าวาระที่สองมันแล้วเสร็จก่อนครับ ทิ้งไว้สิบห้าวัน ก็จะครบกำหนดประมาณวันที่ยี่สิบหกธันวาคม หรือหลังจากนั้นครับก็คือเป็นช่วงปลายปลายปีครับ นี่แหละคือไทม์ไลน์ที่ มีการสะท้อนให้เห็นนะครับว่าถ้าต้องรอไว้สิบห้าวันเนี่ย มันจะครบกำหนดที่จะลงมติในวาระที่สามได้ช่วงก่อนสิ้นปีครับ มันก็เลยนำสู่ประเด็นที่มีกระแสข่าวที่ยังไม่มีใครยืนยันนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมที่จะยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากเริ่มต้นปีใหม่เดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ความจริงเรื่องประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอย่างแยกกันไม่ออกเนี่ยครับ ในช่วงที่ผ่านมามันมีดราม่าเกิดขึ้นเยอะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดราม่าการพบปะเจรจากันระหว่างแกนนำของสองพรรคก็คือพรรค ประชาชน กับทางพรรคเพื่อไทยครับ ถ้าเราไปดูใน เอฟ ซี ของพรรคเพื่อไทยครับ นี่มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิออกมายอมรับว่าได้นัดคุยกับคุณจุลพันธ์นั้นมันมองได้หลายมุมครับ มองได้ว่าเป็นการเจรจาต่อรองก็ได้ มองว่าเป็นการเดียวกันก็ได้ครับ หรือมองว่าเป็นการล็อบบี้ก็ได้ครับ ในมุมของ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าตัวเองนั้นเทน้ำหนักไปที่เรื่องของการล็อบบี้มากกว่านะครับ คือจะรอให้รัฐธรรมนูญผ่านวาระที่สามไปก่อน ซึ่งก็หมายความว่าอาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือตามมาในภายหลัง อันนี้ในมุมของ เอฟ ซี พรรคเพื่อไทย คราวนี้เรื่องนี้เนี่ยในมุมของคุณจุลพันธ์นะครับเจ้าตัวก็ออกมายอมรับนะครับว่าได้มีการพบปะกับทางแกนนำพรรคประชาชนอย่างน้อยหนึ่งครั้งครับ แล้วก็บอกว่าคุณณัฐพงษ์เนี่ยเป็นคนเสนอครับให้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยหลังจากที่ผ่านวาระสามของการแก้รัฐธรรมนูญไปแล้ว แต่คุณจุลพันธ์อ้างว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้ตอบรับนะครับ ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนในเรื่องนี้ มันก็นำไปสู่ประเด็นเรียกได้ว่าเป็นประเด็นคำถามในโลกโซเชียล บอกว่าเป็นการนัดเพื่อคุยกันทางลับ บอกว่าจะไม่มีการแจ้งเปิดเผยกับสื่อแล้วมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมาเปิดเผยกับสื่อได้อย่างไรนะครับ อย่างไรก็ตามครับประเด็นสำคัญที่มันยังค้างคาใจผู้คนก็คือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเอาอย่างไรกันแน่ กับเรื่องยื่นญัตติ ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะดูเหมือนว่าจะพยายามขยับเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผ่านมาก็พยายามที่จะเชิญชวนบ้างยั่วยุพรรคประชาชนบ้างให้เขามามีส่วนกับญัตติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งๆที่รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าพรรคประชาชนนั้น เขามี เอ็ม โอ เอ กับทางพรรคภูมิใจไทยในประเด็นแก้รัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในสามเงื่อนไขสำคัญพ่วงอยู่ด้วยนะครับ คราวนี้ประเด็นคำถามนี้มันเริ่มที่จะมีความชัดเจนเพราะเริ่มมีข่าวจากวงในเปิดแง้มออกมาครับซึ่งความจริงก็ไม่ได้แตกต่างไปจากที่เคยวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้นะครับ พรรคเพื่อไทยจะสามารถระดมรายชื่อของสสได้ครบหนึ่งในห้า สำหรับการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้หรือไม่ นี่เป็นประเด็นคำถามสำคัญซึ่งเริ่มมีการเปิดแง้มออกมาจากวงในนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยคนครับอาจจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดหรือเก้าสิบเก้าคนนะครับ ถึงแม้ว่าในทางทฤษฎีครับพรรคเพื่อไทย เลือกตั้งปีหกหกได้สสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนครับ ซึ่งเกินกว่าเกณฑ์ครับอาศัยเพียงแค่จะใช้เพียงแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้น แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นับถึงปัจจุบันครับก็คือมีประเภทตัวยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย แต่ใจนั้นไปอยู่พรรคการเมืองอื่นไปเรียบร้อยครับโดยเฉพาะยิ่งพรรคภูมิใจไทยที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญในสนามเลือกตั้ง ว่ากันว่ามีการประเมินตัวเลขแม้จะไปรวมกับสสของพรรคประชาชาติที่เป็นพันธมิตรครับเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่าคน เต็มที่ไม่เกินเก้าสิบสามคนครับต่ำกว่าเกณฑ์ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าคนครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรักษารูปมวยเอาไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ขณะที่ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ประกาศจุดยืนถ้ามีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลมาก็จะยุบสภาครับ เหตุผลสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ อยู่ที่รัฐบาลของคุณอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ ถ้ามีการอภิปรายถ้าปล่อยให้มีการลงมติโหวตเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะแพ้โหวตครับ ซึ่งในทางการเมืองเนี่ยการที่จะแพ้โหวตญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนี่เขายอมไม่ได้ครับ ยังไงก็ไม่ยอมที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือเหตุผลสำคัญจากในซีกของพรรคภูมิใจไทย เราจึงได้เห็นนะครับความพยายามในการที่จะเสนอทางออกให้บอกไปยื่นตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองสิเดี๋ยวจะให้เวลาอภิปราย ซึ่งถ้าเกิดยื่นตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับเป็นการเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ต้องลงมติอันนี้เข้าทางรัฐบาลครับเพราะสามารถที่จะใช้จังหวะเวลาในการชี้แจงในการอธิบายได้ ขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นก็จะเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ประเด็นสำคัญครับ นอกจากสอง สองแนวทางนี้เราไม่นับรวมเรื่องของการยื่นกระทู้สดนะครับ ยังมีอีกมาตราหนึ่งครับ มาตรานี้เคยใช้นะครับในรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ ยื่นตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับของรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าระบุว่าอย่างไรครับกรณีเป็นปัญหาสำคัญเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศครับ สมควรสมควรต้องมีการปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีครับ ให้อำนาจผู้นำฝ่ายค้านในสภาครับแจ้งต่อประธานรัฐสภาครับ และประธานรัฐสภาเมื่อได้รับแจ้งแล้วต้องดำเนินการให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปภายในสิบห้าวันหลังจากที่ได้รับแจ้งครับ แต่มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็จะไม่มีการลงมติเช่นเดียวกันนะครับ กรณีนี้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพรรคประชาชนจะสามารถที่จะแสดงบทบาทได้อย่างสะดวกสบายใจมากขึ้นครับ มากกว่ามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหรือแม้แต่มาตราหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบสอง ขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยครับถึงแม้ว่าถ้าปล่อยให้มีการอภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับจะไม่ใช่เป็นแกนหลักจะไม่ใช่เป็นพระเอกในการซักฟอกเหมือนกับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่ามีข้อมูลชัดเจนครับเกี่ยวข้องกับความไม่ชอบมาพากลเรื่องมาตรการในการช่วยเหลือการรับมือเรื่องมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นของทางรัฐบาลเอามาพูดได้เต็มที่เช่นเดียวกันครับ นี่แหละฮะมันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ยังไงเสียก็มองข้ามไปไม่ได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าในท้ายที่สุดเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะตัดสินใจเลือกแนวทางไหนนะครับ จะเลือกการยื่นญัตติอภิปรายหนึ่งห้าหนึ่งทั้งที่รู้ว่ายื่นมาปั๊บรัฐบาลเขายุบสภาแน่นอนหรือจะรอเป็นมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ อันนี้ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆจนถึงขณะนี้ครับ ทั้งเดือนเนี่ยเชื่อฟันธงได้เลยครับเพื่อไทยไม่ได้ยื่นมาตราหนึ่งห้าหนึ่งแน่นอน หรือถ้าจะยื่นหลังจากปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปแล้ว ยื่นมาเราอาจจะไม่ได้เห็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาก็ได้ครับเพราะอย่างที่ทราบพรรคภูมิใจไทยเขาก็เตรียมที่จะยุบสภาอยู่แล้วครับอย่างด้วยเหตุผลอย่างที่เรียนเอาไว้นะครับ
ก็อาจเป็นไปได้ไหมครับว่าคงไม่ยื่นอะไรเลย เพราะเวลากระชั้นเข้ามาทุกที
อันนั้นก็อาจจะเป็นเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ยื่นเลยเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะต้องหาคำตอบหาคำอธิบายหาคำชี้แจงนะครับทั้งกับฝ่ายการเมืองด้วยกันทั้งกับประชาชนโดยทั่วไปนะครับว่าตกลงที่คุณบอกว่า
ครับ อืม
เตรียมที่จะยื่นอภิปรายเนี่ย
ครับ
สุดท้ายมันเป็นเพียงเกมที่ออกมาแสดงหรือว่ามี action เท่านั้นแต่ไม่ได้ทำจริงหรือเปล่า
ผมฟังพี่ประจักษ์แล้วก็สุดท้ายคงยื่นแหละ เพราะว่ารำมวยมานานแล้ว
ใช่
นะครับ ขอบคุณพี่ประจักษ์นะครับ
ครับครับ